สวัสดีครับ
สร้างพง
ต้นฮักกอกนี่นะครับนี่นะครับหลักฐานนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย รองเท้าป้าเป็นไร
เท้าป้าเป็นไร
เกือบ
เจอป้าตัดไปแล้วเอา
ครับเนี่ย
เอาไปเห็นอหย่างถามมันคือเอาไฟ
อ้าว โอ้
บ่
ฮะ
ย
ฮะเอาแล้ว
เอาไปยาแนว
เอาแล้ว
เอาไปยาแนว
เจอป้า
ครับผม
อ๋อ อันอื่นยาแนวบ่ได้หรอ
เอาเกิดป้าเกิดอะไรขึ้น
บอต้องเกิบครับดาวเทียมเท่านั้นครับผม
เกิดอะไรขึ้นเกิดป้าตี
โอ้ยไม่ใส่บ่ขาดจักเทื่อ
นี่นะครับผมนี่นะครับ
ลุงเอาไปตัดเป็น
พี่น้อง
โอ้โห
ยาแนวไปแล้วครับที่ป้ายาแนวไปแล้วดูเยอะสิ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิง
ดูนะครับ FC ทุกท่านเนาะหัวก็หางหายหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห หาย
ครูหักครูแพงไปใส่กระเน็บไปน้ำท่วมกระเน็บไปจะมาน้ำแห้ง
บอ
โอ้
มา
จ้า อันนี้ก็บ่มีซะบ่เฮ็ดแนวเอา
เออ บ่มีครับต้องดาวเทียมเท่านั้นครับ
โอ้ย
เออ
เลยได้ใส่คู่ใหม่นะคะเนาะ
เกิดอะไรขึ้นกับรองเท้าป้าครับผม
นี่นะครับดูนะครับรองเท้าป้านะครับ FC
ตัดหัวตัดท้ายเรียบร้อย
ดูครับ หัวหายครับ
หัวหายตูดหาย
อืม
ไปก่อน
ช่างพงเดี๋ยวเฮ้ยไป
ไปแล้วนะครับ
ไปก่อนเด้อเอา
โย
มีตัวแทนอยู่ฮ่าฮ่า
ตัดจนเหียนทิลินอยู่เว้ย
ลุงพล กกอก
เอา <laughs> คุณแม่คำพันธ์นะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะช่างพงมาจากช่องกัปตัน
ช่างพงช่างพงลุงเรียก
ฮะ
ลุงเรียก
เอ้ยคอยให้คอยเอาน้ำอีกเด้อบัดนี้
นะครับดูนะครับ FC รองเท้าป้านะครับ
ขนาดพ่อในปูน่ะเนี่ยนี่เนาะ
รองเท้าป้าเป็นอะไรเอ่ยเกิดอะไรขึ้นเท้าป้าครับดูครับ
นี่นะครับดูนะครับ FC
เกิดขึ้นกับรองเท้าป้าครับผม
ลุงจัดไป
ลุงพลทำอะไร
หัว
แล้ว
รองเท้าป้าครับผมตัด
โอ้
นี่นะครับ
เรียบร้อยแล้วตี
อันนี้คือบ้านเนี่ย
หัวหายท้ายหายนะครับ
อันนี้คือบ้านเนี่ยยาแนวจ้ะ
โอ
ยังครับป้ายัง
้
เหรอ
ตัดหัวตัดท้ายนะพี่น้องนะ
ตัดหัวท้ายเลยนะครับ FC
มันบ่เห็นเห็นบ่ลองมันเหี่ยไปนำ
ครับครัวทำเสร็จแล้วครับตีครับครัวทำเสร็จแล้วครับ
ดูนะครับ FC
เวลาเราเจ็บ
หายไปข้างนะครับข้างขวานะครับข้างขวา
ในครัวก็ปูเสร็จแล้วนะพี่น้องนะเหลือแต่ยาแนวเช่นกันในครัวเนาะ
เหี่ย
กวาดเอาก่อน
นะครับผม
มันแห้งมันหมาดซะก่อน
นี่
นี่ครับในครัวนะครับ
โอ้เลี้ยงไปทำครัวเสร็จแล้วนะ
อืม
สวยเลยอ่ะป้า
ป้าก็ทำความสะอาดเริ่มทำความสะอาดครัวแล้วนะครับพร้อมที่จะยาแนวครั้งต่อไป
เหี่ยมันเหี่ยเพราะว่ามันลอยออก
นะครับนี่นะครับป้านะครับ
ดูก่อน ดูป้าก่อน
นี่
โถอยาก โอ้มันเป็นนี่นะต้อง
มันแห้งซะก่อน
ว่าไงครับ
ถู
ว่าไง
เรา
เออ
พ่อไปได้นะเจ้า
ผมมีตู้
หน้าบ้าน
บ่ต้อง
ยาแนว
หน้าบ้าน
นี่นะ
ก็กวาดทำความสะอาด
ถู
เดี๋ยวเว้ย
รอบหนึ่งก่อนนะครับเดี๋
เช็ดออกได้อยู่
ยวค่อยยาแนวต่อนะครับ
บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
นะครับณเวลานี้นะครับ
แล้วนี่ขีดไว้หรือเปล่าเนี่ยยาแนวไม่เห็นขีด
บรรยากาศค่ำคืนนะครับก็ยังไม่เลิกทำกันนะพี่นะ
ยังครับยัง
ไม่เห็นทำร่องเลย
ก็ใกล้เสร็จแล้วแหละ
เดี๋ยวรอพื้นแห้งเดี๋ยวค่อยยา
มีเล็กนะครับ ฮะ
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมนี่นะครับ
เออเช็ดก็ได้
ป้าก็ทำความสะอาดอยู่นะครับตอนนี้
ลองว่าลองมันเลิกเด้ เวลาเขาเซ็ต
ทำความสะอาดกวาดสักก่อนรอบนะครับนะเดี๋ยวก็มาเช็ดพื้นแล้วค่อยยาแนวกันนะครับนะ
เฮ้ยช่างตั้มไม่มาเหรอ
ภาพไม่ชัดจ้าโอ้ ภาพเบลอ
เบอร์รับแบบ
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับนี่นะครับผม
เบอร์รับแบบ
ป้าก็ทำความสะอาดอยู่นะครับ
เอาตีมา
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
อันนี้ช่องไม่ใหญ่เท่าไหร่
ช่องไม่ครับช่องใหม่ช่องเล็กครับตัวก็เล็กครับผม
กวาดแรง
ดูครับตัวก็เล็กๆ
ขอบคุณนะครับ
ช่างตั้มไม่อยู่ช่างตั้มไปธุระบ่
ฮะ
ช่างตั้มไปธุระบ่
ช่างพงเลยลุงเรียนมา
ทางตั้มทำให้แมงกะบี้อยู่ครับ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เขาเชื่อผมนะครับคุณแม่ครับ